นี้ท่านเจ้าของชาตรามือ ท่านมาอันนี้ค่ะทุกคนท่านมาบริจาคน้ำนะคะ เจ้าของชาตรามือ แต่น่าจะหมดแล้วล่ะมาบริจาคชาตรามือนะคะ คุณแอนผู้นำเหมือนโรคจิตเอาแต่ใจมาทำพระบริสุทธิ์บาปหนักมากๆในเมืองไทยพระอริยเจ้าเยอะมาก เมื่อไหร่คุณจะตื่น คุณพีทเอาอย่างนี้ คุณพีทคะ หน่อยขออนุญาตถามคุณพีทนะ ถ้ามีคนถามคุณพีทคุยกับคุณพีทว่า คุณพีทคะวัดพระธรรมกาย มีพระอริยะซึ่ง ดีมากประเสริฐมาก สุดยอดมากทำไมเมื่อไหร่คุณจะตื่น เมื่อไหร่คุณจะมาเข้าวัดพระธรรมกาย คุณพีท คิดว่าคุณพีทคิดว่ายังไงคะ ถ้าดิฉันพูดอย่างนี้กับคุณนะคะ คุณคิดว่ามันเป็นความคิดที่โอเคไหมคะ มันเป็นคำพูดที่โอเคไหมคะ หรือไม่คุณอาจจะไปพูดกับชาวคริสต์หรืออิสลามก็ได้ว่า พวกเอ่อชาวคริสต์หรืออิสลามเมื่อไหร่คุณจะตื่นสักที มีพระเอ่อเกจิมากมาย พระที่เป็นอริยะมากมายใคร
จะลงนี่เลยจะลง
เอาที่รักมาส่งเขาถึงแค่นี้นะ
อืมเอาเดินก็เดินไปนะ
เพื่อเพื่อ ฉันนึกว่าคุณจะไปส่งถึงตรงนู้น
ไปทางไงเดี๋ยว
นะคะ เป็นบ้าจริงสามีดิฉัน แล้วคุณกล้าไปพูดอย่างนี้กับคนอื่นไหมคะ คนเรามันมีความคิดเห็นที่แตกต่างที่หลากหลาย ไม่ได้ว่าตัวเองดีที่สุด อย่าไปว่าตัวเองดีที่สุด ถูกต้องที่สุด เก่งที่สุด เลิศที่สุดกว่าใคร อย่าไปยกตน ยกครูบาอาจารย์ของตัวเองข่มคนอื่นนะคะ คุณพีทคะ มันน่าอายนะ แล้วก็เสียหายถึงครูบาอาจารย์ที่สอนคุณมาด้วยนะ ใครเป็นครูบาอาจารย์คุณสอนให้ไปดูถูกคนอื่นว่า เออตื่นเถอะ ทำไมมาหลงอยู่ตรงนี้ โอ้ดิฉันอายแทนค่ะ แสดงว่าพระรูปนั้นไม่บริสุทธิ์จริงนะคะ เพราะว่ามาสอนแบบยกตนข่มคนอื่นนะคะ ถ้าหลวงพ่อธรรมชโยสอนเราแบบนี้ โอ้ดิฉันเป็นคนแรกที่จะออกจากวัดนี้ค่ะ แต่หลวงพ่อไม่เคยสอนเลย หลวงพ่อสอนเสมอค่ะว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว แล้วก็ใครสะดวกวัดไหนให้ไปทำนุบำรุงวัดนั้น ใครเป็นแฟนวัดไหนไปวัดใกล้บ้านไปวัดที่ท่านคุ้นเคยไปได้เลย แต่ใครเป็นแฟนวัดพระธรรมกายให้มาวัดพระธรรมกายนะคะ เอาที่ทุกคนสะดวก หลวงพ่อไม่เคยบังคับให้ใครนะคะ มาก้มกราบ ไม่เคยบังคับให้ใครมาบริจาคเยอะๆนั่นนู่นนี่ อยู่ที่ศรัทธาของแต่ละคนความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณพิษคะ ให้กลับไปดูตัวเองใหม่นะคะ ก่อนที่จะมาว่าคนอื่นนะคะ ก่อนที่จะมาว่าคนอื่น คุณต้องกลับไปดูครูบาอาจารย์ของคุณดูพระพุทธเจ้าพระองค์สอนว่ายังไง พระองค์สอนว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีหกวิธีการ มีอุดมการณ์สาม มีอุดมการณ์สาม หลักการสี่วิธีการหกใช่ไหมคะ วิธีการหกข้อที่หนึ่งท่านบอกว่าอนุปวาโทป๊าป๊าเอากระเป๋าเข้ามาสิคะ อนุปวาโทคือการไม่นินทาว่าร้ายคนอื่นแล้วก็ไปบอกว่าตัวเองนี่ดีกว่าใครครูบาอาจารย์ที่ตัวเองนับถืออยู่ดีกว่าคนอื่น ไม่ให้ไปพูดแบบนั้นไม่ให้ไปบอกว่าพระพุทธเจ้าดีกว่าคนอื่นยังไงพระองค์ยังบอกเลยนะว่า อย่ามาเชื่อพระองค์นะคะให้พิสูจน์ก่อนนี่คือคำสอนตามหลักกาลามสูตรเป็นคำสอนที่ประกอบไปด้วยปัญญาและก็เป็นคำสอนที่ต่างจากศาสนาอื่นคุณไปดูได้เลยนะเพราะฉะนั้นค่ะเกจินะคะมีทั่วโลกทั่วประเทศคุณอยากนับถือใครคุณถูกจริตกับใครจริตของคนมีไม่เหมือนกันค่ะจริตหก คุณไปดูได้นะคะว่าจริตหกมีคนแบบไหนบ้างคนแบบคุณอาจจะเป็นคนใจแคบคนแบบพวกดิฉันอาจจะเป็นคนใจกว้างคนแบบพวกหนึ่งอาจจะเป็นพวกโทสะจริตโมหะจริตศรัทธาจริตพุทธิจริตแล้วก็วิกลจริตอะไรต่างๆเห็นไหมคะจริตมันมีตั้งเยอะตั้งแยะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาความคิดของตัวเองไปสวมให้คนอื่นให้คนอื่นต้องมาคิดเหมือนคุณนะคะคุณพิษ คุณ เอ็น เค เอ็น เอ็น สาธุคุณทิวาสาธุค่ะคุณแมคโครเคยได้ข่าวว่ามีสหกรณ์เพื่อการกุศลหน้าวัดจริงไหมครับ คุณคะสหกรณ์อันนั้นดิฉันไม่ทราบนะคะว่าอะไรยังไงแต่คนที่ตั้งสหกรณ์ตอนนี้ถูกพิพากษาจำคุกไปแล้วค่ะชื่อคุณสุภชัยศรีสุภอักษรคุณไปตามดูคดีได้อันนี้ดิฉันไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวข้องและไม่คิดจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าเป็นสหกรณ์อะไรดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะมีการให้กู้เงินหรือให้กู้อะไรต่างๆนานาซึ่งสหกรณ์ในประเทศนี้มีเป็นล้านสหกรณ์ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่แล้ว
สหกรณ์น่ะมันไม่ได้มีแต่สหกรณ์เครดิตยูเนียนเศรษฐีนะคะมีสหกรณ์เยอะแยะมากมายเลยในประเทศ